มีแข่งว่าว มีว่าวแล้วก็มีอะไรที่เมืองไทยเราเรียกว่าเล่นสงกรานต์ festival อะสาดน้ำที่พม่ามีอันนี้ไหมคะ ที่เมียนมามีเล่นสงกรานต์ festival ไหมสงกรานต์ festival สนุกเนาะแล้วก็มีพิธีรดน้ำดำหัว เป็นอะไรที่เป็นประเพณีของคนไทยก็สนุกสนานแล้วก็เล่นอันนี้กัน Have โอเค แล้วมีปะแป้งไหม ปะแป้ง ปะธนาคาไหมธนาคา แป้งเขาเรียกอะไรอะพ่อ เป็นธนาคาไหม อ๋อ no ไม่มีปะแป้งเหรอเขาจะเป็นปะแป้งกัน แล้วก็รดน้ำทำไมมันเข้าแชทในเพจไม่ได้จะหาลูกค้าไม่เจอนึก14ดวง ขอบคุณนะคะ6ไลค์ก็ เดี๋ยววันนี้6 6 6 6 6 14ดวงตาขอบคุณค่ะ คุณ AKT คุณ AKT วันนี้ทำอะไรอะ อากาศแห้งๆเนาะอากาศแห้งๆ อันนี้คนนี้เขาก็โพสต์ คือครูหนูเข้าเครื่องนี้ดูลูกค้าไม่ได้สงสัยต้องเข้าเครื่องนั้นก็ เดี๋ยวครูหนูสรุปก่อนเนาะว่า 10 โมงจะครึ่งละขมิ้นชันนะคะ ที่ทำเมนูได้ที่ครูหนูเจอมาวันนี้ก็คือจะเป็นไก่ผัดขมิ้นเนาะเดี๋ยวครูหนูจะเอาขมิ้นชันมาทำเมนู ให้ทุกคนได้ดูตอนช่วงเช้าๆแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็มีปลาต้มขมิ้น มีหมูสะเต๊ะ มีซี่โครงหมูทอดขมิ้นเนาะแล้วก็ไก่ต้มขมิ้น ยำขนมจีน ปลาทูขมิ้น ปลาทอดขมิ้น แล้วก็เพิ่งรู้ว่าไอ้ที่มันเหลืองๆที่เขาย่างปลาหมึกอะคือมันมาจากขมิ้นเหมือนกัน แล้วก็ข้าวขมิ้นหมูอบซอส แล้วที่เห็นน่ะเขาเอาตัวหมีๆอะน่ารักๆอะเอามาใส่ข้าวแล้วก็คว่ำในจาน เดี๋ยวจะไปหาเขาเรียกอะไรนะ ตัวหมีน่ารักๆแบบนั้นน่ะเอามาใส่ข้าวแล้วก็วาง น่าจะมีขายที่ DIY เนาะจดไว้แหละ <laughs> แล้วทำคอนเทนต์คงน่ารักดีเนาะ คือมันเป็นสิ่งอะไรที่เราทำแล้วมันก็สนุกกับ FC ไปด้วยเนาะ คอยดูนะ คอยดูนะ แล้วก็จะมีไข่เจียวใบอ่อมแซบ แล้วก็ใบขมิ้นนะ แล้วใส่ผงขมิ้น ที่คิดไว้นะ แล้วก็ไก่นึ่งตะไคร้ น่าทำ น่าทำ ไก่นึ่งตะไคร้เนาะ เอาใส่หม้อนึ่งแล้วก็วาง น่าทำมาก แล้วก็ส่วนขนมเค้กอะ ครูหนูไม่มีตู้ จริงๆตู้อบมันก็ทำได้เนาะ แล้วก็ทำมะม่วงปั่นผงขมิ้น แล้วก็กล้วยปั่นกับขมิ้น แล้วก็ส้มปั่น Day 17 17 is Myanmar student hell hell แปลอะไรอะพ่อ เปิดเหรอ
เอ๊ะ
hell
สะกดดิ
H E L L hell มันเหมือน
นรกเหรอ
ตลกนรกปะ
อะไรวะ
เออ hell คือมันตกนรกไหม
เออมันแปลว่านรกอ่ะ
ทำไมอ่ะ 17 วันที่เมียนมา เพราะอะไรคะ Because student to hell เพราะอะไร ทำไมอะคะ
17 วันนรกแตกเหรอ
<laughs>
สำหรับอะไรเทศกาลสงกรานต์
เทศกาลสงกรานต์เหรอคะ
อ๋อข้าจะมาถึงอย่างนั้นก็ได้
อ๋อ สำหรับนักเรียนไปไหนไม่ได้เหรอ
อืมอืมอืมเป็น
โอเคนะคะ เดี๋ยวครูหนูจะต้องทำออเดอร์ให้ลูกค้าเนาะ ก็ขอบคุณมากๆวันนี้ ขอบคุณคุณ ATK ขอบคุณเจ๊ออน ขอบคุณเจ๊พุ่ม แล้วก็ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลง <chuckles> 14 ดวงตาที่ยังอยู่เป็นเพื่อนนะคะ จนสุด